เกษตรนักคิด
สนับสนุนรายการโดยจุลินทรีย์ อี เอ็ม ลงทุนต่ำกำไรดีไม่มีสารพิษ ชีวิตปลอดภัย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องของต้นไม้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักตัดแต่งดูแลเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นผลความสวยงามอะไรก็ตามนะครับ แต่พอจะแต่งขึ้นมานี่ ค่าแรงเอ่ยวิธีการเอ่ยความสวยงามเหมาะสมเอ่ยมีปัญหาครับ ขณะนี้คนไทยของเราได้คิด กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ไฮดรอลิกครับ ประหยัดรวดเร็วสวยงามที่สำคัญคือฝีมือคนไทยเราครับ
หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้ไม่ว่ามะม่วงเงาะลำไยและผลไม้ชนิดต่างๆผ่านพ้นไป ก็ต้องถึงเวลาตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นไม้แตกยอดแตกตาใหม่เพื่อออกดอกออกผลในฤดูกาลต่อไป ปัญหาสำคัญของเจ้าของสวนผลไม้ก็คือเรื่องคนงานตัดแต่งกิ่งที่ทำงานถูกใจนี่หาได้ยากจริงๆ และถ้าใครมีสวนมากค่าจ้างก็ต้องมากตามจำนวนต้นไม้ แต่สำหรับสวนคุณวินัยช่างทองคลองสี่และเพื่อนฝูงญาติพี่น้องไม่เดือดร้อนในเรื่องนี้ครับ ก็ดูซิว่าเขามีเครื่องมือชิ้นนี้นี่กรรไกรตัดต้นไม้ไฮดรอลิกขนาดย่อม พกพาไปไหนต่อไหนก็สะดวก ซึ่งคุณวินัยคิดค้นทำขึ้นมาเองครับ สาเหตุที่คุณวินัยคิดเครื่องมือตัดกิ่งไม้กรรไกรไฮดรอลิกขนาดย่อมชิ้นนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากว่า คุณวินัยมีใจรักในงานการคิดเครื่องมือเกษตรเป็นทุนอยู่แล้ว ก็เลยใช้เวลานับสิบปีคิดโน่นพัฒนานี่อยู่ตลอดเวลา เช่นรถตัดหญ้าแบบต่างๆรถกระเช้าเก็บแล้วก็ตัดแต่งกิ่งผลไม้ และนี่คิดกรรไกรแบบนี้ขึ้นมาก็เพื่อเอาใจคนเงินน้อยจะได้มีของดีๆใช้ ลักษณะของเครื่องมือชนิดนี้แบ่งเป็นสองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของตัวรถเข็นที่สามารถเข็นสายไปไหนต่อไหนก็ได้ ในตัวรถเข็นประกอบด้วยเครื่องยนต์กลไกแบบไฮดรอลิก แล้วก็มีแบตเตอรี่เล็กๆที่ใช้กับรถยนต์ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนกระบอกกลมๆยาวๆมีกรรไกรตัดแต่งกิ่งอยู่ตรงปลายมีสวิตช์อยู่ตรงโคน แค่กดสวิตช์ปุ๊บกรรไกรก็จะอ้าปากงับตัดกิ่งไม้เสียงดังฉับภายในหนึ่งวินาที เรียกว่ากระพริบตาหนึ่งครั้งกิ่งไม้ก็หายไปแล้ว ซึ่งคุณวินัยบอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนชนิดไฟเต็มแล้ว สามารถตัดกิ่งไม้ตั้งแต่สี่เซนติเมตรถึงหนึ่งนิ้วครึ่งได้แปดร้อยถึงว่า หนึ่งพัน กิ่งขึ้นไปทีเดียวละครับ
สวนผลไม้ขนาดนี้จำเป็นต้องใช้ระบบตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งถ้าไม่ทันเวลาก็จะเสียโอกาสในการ ผลผลผลิตในในฤดูต่อไป ทำให้เราต้องคิดค้น ระบบตัดแต่งกิ่งซึ่งผ่อนแรง ให้กับเกษตรกร ขณะนี้การตัดแต่งกิ่งจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการตัดแต่งกิ่ง ถ้าตัดแต่งกิ่งไม่เป็นจะทำให้กิ่ง ที่ไม่สมควรตัดก็ถูกตัดออกไปเรามองเห็นทั้งจุดนี้ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง บางครั้งก็หาค่าแรงงานไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือทุ่นแรงเพื่อไปตัดแต่งกิ่งเอง กรรไกรตัวนี้ใช้ระบบไฮดรอลิก ซึ่งปกติแล้วจะต้องใช้เครื่องยนต์ฉุดปั๊มไฮดรอลิก ซึ่งเป็นการเปลืองน้ำมันมาก แต่ว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ฉุด แต่เราใช้แบตเตอรี่แทน เรากดสวิตช์เบาๆ กรรไกรก็จะตัดภายในหนึ่งวินาทีเท่านั้น ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงาน
ขอขอบคุณคุณวินัยช่างทองคลองสี่ที่สาธิตกรรไกรไฮดรอลิกให้บันทึกภาพครับ